แล้วพวกเปียกอะไรหายไปไหนหมดอะครับช่วงนี้
เปียงเหมือนรู้สึกว่าเหมือน
สวัสดีครับ
เหมือนจะแบบล่าสุดเหมือนบอกผมว่า ถ้ามันถ้ามันมันแพ้บ่อยมันไม่ไหวมันจะไปอยู่กับไอ้ตั้ม
ยุบ อ้าวยุบเหรอครับ
อ่าใช่ครับ เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่ามัน เก่งที่อีกเมืองอ่ะเก่งกอรี่อ่ะเป็นแรงค์หนึ่งกอรี่อย่างเงี้ยแต่ว่า มันเล่นที่นี่มันแข่งขันมันสูงมันไม่มันไม่ไหวครับ
อ๋อ
เป็นเรื่องหนึ่งตรงนี้ก็มีคนเก่ง คนเก่งอีกเมืองเก่งมากแต่พอมาเล่นที่นี่มันสู้ไม่ได้
อืม
พูดว่าอาวุธต่างก็มันก็เป็นมีดไม้อ่ะ จะมารอแพทปืนกว่าจะมามึงต้องเอาแค่ตรงผมอยากให้น้องโฟกัสแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ
เห็น อืม
เรื่องปืนว่ากัน เล่นไปตามแพทของมัน ว่าไงครับ
ก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าเห็นอาทิตย์แรกเขาเป็นแบบราชาไฟตรง สัปดาห์แรกเขาเปิดมา
โอเคครับ เอ้น็อตเช้งอะไรครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
เดินเดินโยกอะไรเงี้ยครับ นึกว่าอ้าวแล้วทำไมเป็นอย่างงี้ออกมาภาพนี้ได้ครับเนี่ย
อ่าใช่ครับใช่ครับ ไม่ไม่รู้เหมือนกันเลยครับ
เดี๋ยวลองโทรหาดูว่าเขาอยู่ไหม
ได้ครับได้น่าน่าจะอยู่มั้งครับ เพราะว่าผมเข้ามาช่วงบ่ายเห็นน้องอยู่ มันก็เลยเป็นกำลังใจให้น้องมันก็พยายามแบบยอน้องมันเลยได้ทำทำแกงต่อ
อืมฮัลโหลครับ
เอาครับพี่พี่สวัสดีครับพี่แจ็ค
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
เล่นจกน้ำจกตู้ไฟอยู่ครับพี่เล่นเล่นคนเดียวว่างว่างครับพี่ว่างครับ
มาตรงที่กลาดเอ็มดีได้ไหมครับ
ได้ครับ
ราชากอรี่ทำไมมาถึงแต่ว่ากอรี่ก็ต้องโหดอยู่ไม่ใช่เหรอถึงจะเป็นราชาได้
ใช่ครับ
ทำไมราชากอรี่มาเป็นอะไรตรงนี้ครับ
ที่ครูอันเนี้ยโนะครับ ราชาเปียก
เละเลยเหรอครับแบบ
ไม่มีทรงครับไม่มีทรงเลยผมดูอยู่ครับ
สู้ไม่ได้เลยเหรอไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ไม่ได้เลยครับ โดนปิดเร็วมากแล้วก็ ไม่ไม่รู้อะครับมันต้องจะพูดยังไงมันแบบไม่ดึงศพกันบ้างครับ เล่นใครเล่นมัน
อืม
สวัสดีครับผมพี่ชาย แล้วพี่ต๊อดสวัสดีครับพี่แจ็ค
ดีน้องสวัสดีครับ
ข้าวไหมพี่ขอข้าวหน่อยได้ไหม
เลขเลขอะไรน้อง
เลขหนึ่งเก้าศูนย์ห้าครับพี่
อ๋อสี่จาน
ขอบคุณครับพี่ชาย
ไงบ้างน้อง เรื่องไฟอะ
ครับพี่
เรื่องไฟเป็นไงบ้าง
สองเท้าหน่อยได้ไหมครับสองเท้าหน่อย
ไฟท์ยังไงครับ
ไปหาละ
เล่นมาล่าสุดอะ
กับอาทิตย์หน้าเหรอครับพี่
ใช่
โอ้ ก็โดนนะพี่โดนครับ ครับ
มันมันไม่ไหวเป็นเพราะอะไรอ่ะ
เออผม อาวุธน้อยครับพี่แล้วก็คนแบบไม่ค่อยแข่งครับ
ไม่พี่พี่ว่ามันไม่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 น้อยนะอาร์เทน่าเขาเพิ่งเพิ่งขึ้นขึ้นมาได้เหมือนกันเลยนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
พี่พี่ตาบอกพี่ตาบอกว่าสิบห้าคนคือคนเก่าหมดเลยครับพี่เอาคนเก่าจากดาวไทน์แล้วก็แลกอาวุธมาหมดเลยไม้มีดปืนส่วนสิบคนนั้นคือสิบคนใหม่ครับ
ไม่ไม่ปืนไม่ต้องไปนับเอาแค่ไฟดิ
ไปก็แค่ไม้มีดนะครับพี่แต่ของผมยังแบบไม้กันสิบกว่าคนแล้วก็ที่เหลือก็ปักหลามแล้วก็บีด
อ๋อ
ใช่ครับพี่
อืม
แต่เองมาโอ้ เราไม่ได้กำชับพวกเรื่องแบบนี้หรอแบบขึ้นของอะไรเงี้ยไม่ใช่
มันมันยี่มันยี่สิบคนมันคือคนที่เล่นกับผมมานานแล้วพี่ แล้วน้องๆมันอยากมาเล่นครับ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ใช่ก็เลยผมเอามาเล่นให้มันฟาร์มครับพี่
ที่มีส่งเงินแกงไหม
มีครับพี่มีครับ ส่งทุกอาทิตย์ครับพี่ ส่งส่งมาก็ดันอาวุธให้คนในแก๊งหมดเลยพี่
ตอนแรกเดินท่าไหนนะครับน้อง ตอนแรกเปิดเซิร์ฟมาเอ้ยสัปดาห์แรกที่เซิร์ฟเปิดมาเดินท่าไหนเดินท่านี้ไหม ท่าไหนมีท่าไหนมีไหมมีไหม เดินให้ดูหน่อยไหมสัปดาห์แรกเดินท่าไหน
ได้ครับพี่จะดีเหรอครับใช่
เดินให้ดูหน่อยครับเดินให้ดูหน่อยแล้วสัปดาห์แรกเดินมาท่าไหน
แอปเดินทางนะพี่
<laughs>
สัปดาห์ที่สองก็ยังเดินโยกอยู่ใช่ไหมครับ
โอ้ย ใช่ครับพี่แต่ตอนนี้ผมไม่โยกแล้วครับตอนนี้โดนนะพี่
ตอนนี้เดินท่าไหนได้แล้วตอนนี้
ตอนนี้เดินท่า
สู้ๆดูน้องแบบทำได้ทำได้
ไปครับพี่แต๋วเลยครับเดินไปแต๋วแตกเลยครับ
<laughs>
โดนตีใจแตกเลยเหรอ
โอ้โดนกดด้วยอ่ะพี่ยังไม่ตีครับพี่ตอนนี้โดนกดมากกว่า
อ้าวกดยังไงอะ
ก็ ครั้งล่าสุดนี่กากินังครับพี่
เออ
กับเขามีเรื่องแบบไอ้ดอกห้ากันเขาก็แบบเขาคุยกันพี่เขาคุยกันแบบเหมือนกากินังเขายอมอะครับแต่กับผมเขาเรียกโขเรียกเกาะพันตัวเรียกเอดี ยับอ่ะพี่
มันก็เป็นธรรมมันก็เป็นเอ่อธรรมชาติอยู่แล้วมันจะพูดยังไงอะครับว่ามันถ้าพูดว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กอะ
เรื่องปกติครับพี่ เรื่องปกติครับใช่ใช่ผมเข้าใจอยู่พี่
อืม ก็ถ้าถ้าเองจะให้อ่ะสมมติว่าเรียกเกาะพันตัวเองให้ก็เหมือนเอาเงินไปให้เขาอยู่แล้วเอาเงินตรงนั้นไปเล่น story ดีกว่า
ใช่ครับพี่ผมเรียกใช่แล้วตอนแรกอะคือถ้าเขาคือตอนแรกเขาเรียกไปสภา
ถูกไหมล่ะ
ผมก็
แต่ว่าถ้าแพ้มามันมันมันถามว่ามันอายไหมมันก็อายแหละครับแต่ว่า
อาจจะแบบมันก็มันมันก็ไม่เสียหายเยอะอะพี่
เออ
ได้เป็นไงได้จ่ายไหมครับ
มัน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 เหมือนผิดกฎครับพี่เหมือนผิดกฎอันดับห้าผมก็โดนปรับแค่ห้าแสน แล้วก็จบ
อ๋อ ก็ไม่ต้องจ่ายพันตัวใช่ไหม
ใช่ครับพี่ไม่จ่ายครับ
แล้วถ้างั้นก็ไม่ต้องมีปัญหาก็ไม่ต้องงอมมาดิ ตอนนี้งอมเหรอ
แต่ ใช่ครับพี่มันก็โดนเทียร์ครับพี่เทียร์มีเทียร์อีก
ทำไมโดนอะไรอ่ะ
อืม
มันก็โดนเล้าโดนอะไรครับพี่ปกติครับรับได้ครับพี่ น้องในแกรับได้หมดครับ
อืมอืมแต่เทียแต่เทียเพิ่งแบบเหมือนเอาตัวคนใหม่แล้วก็คนในเอ็มดีเก่าเข้าไป
อ๋อแล้ว
คนชื่อแหนมอ่ะอันอันนั้นโหดอาวุธครบเครื่องครับครบเครื่องครบเครื่องจริงๆนั้นเก่ง แต่แค่น้องมันมันไม่มีเวลาครับไปทำ ไปเป็นแบบแอดมิน เสียดายฝีมือเหมือนกัน
อืม
เขามาช่วยเล่นอาร์เจน่า
ต้องไปทำงานเหรอครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับใช่เขาเขาเลิกทำงาน ก็ drop เรื่องเล่น
อ๋อ
แล้วมาเล่นกับอาร์เจน่า
แล้วทำไมถึงจะยุบแก๊งไปรวมกับตั้มอะครับ เปียกอะ
มันไม่ไหวใช่ไหมเปียก ไม่ไหวก็ไปอยู่กับพี่ตั้ม
ไอ้นี่ใครบอกพี่มาเลยพี่ชาย
อ้าว ก็ได้ข่าวมาครับ
มันก็ถ้ามันไม่ไหวจริงๆถ้าน้องถ้าน้องๆมันไม่ไหวกันจริงๆก็ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะพี่แต่ตอนนี้น้องๆน้องๆยังไหว
สู้ดีมึงก็ต้องสู้ดิมึงจะทิ้งคนได้ไงจะมาด้วยกัน
ไม่ทิ้งอยู่แล้วพี่ยังไหวครับไหวไหว
อืม
เฮ้ยขอบคุณทุกของขวัญเลยนะครับขอบคุณทุกการกดติดตามแล้วก็ทุกการกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณหัวใจทุกอันเลยนะครับขอบคุณครับเลยฮะ
เห็น ดูพี่เดี๋ย ถึงไม่ไหวก็เล่นอ่ะก็เล่นไป
ของหมดแล้วครับหรือว่าไง
ชนะด้วยกันแพ้ไปด้วยกัน
มันก็หมดหมดหนึ่งครับแต่ แต่ได้อยู่ครับ บูทบูทขึ้นมาใหม่อยู่ครับพี่ที่ผมแค่เรื่องอาวุธครับพี่ตอนนี้เบมเอาพวกกล่องตีพวกอะไรอย่างงี้กิจกรรมไม่ใช่พี่
อืม
ยังยังไงนะขอขอมาหน่อย
ก็ผมเมมเอาพวกกล่องตีอะไรเงี้ยครับพวกกล่องตี
เออพยายามพยายามมามาเล่นอ่ะช่วงช่วงเที่ยงอ่ะคนมาน้อย เออเจอแก๊งโหดไหมล่ะ
ก็เจอตลอดครับพี่ไหวบ้างไม่ไหวบ้างปกติเลยครับ เพราะบางบางอย่างตีห้าอย่างเงี้ยคือถามว่าคนไหวไม่ไหวอะพี่แต่แบบบางทีเขามีแบบสนับสี่สนับสามอย่างเงี้ย
อ่าโดนอาวุธหนัก
ใช่ใช่โดนโดนหนักครับพี่เลยแบบไม่ไหว
อืม
แต่น้องๆก็รันตลอดอะพี่ช่วงแบบหกโมงก็ยี่สิบบวกครับ
แจ๋วในแจ๋ว เอางี้เอางี้ถ้ารอบหน้าเองเล่นกับแก๊งไหนแล้วชนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้เงินเอาไว้ทำนี่ ใช่ไหมสัก
ได้ครับพี่ขอบคุณครับพี่
เออสี่ห้า เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย
ว่าเราจะเล่นกันสายสี่อยู่นะครับ
ได้ลองเล่นดูพยายามพาน้องเล่นดูเขาจะได้แบบไม่งอม
ไม่ไม่ไม่คุมอันนี้เหรอไม่คุมสีเทาเหรอ
สีเทาคุมครับพี่ คุมอยู่ครับ
คุมกับใครคุมกับใคร
คุมกับพี่ฟ้าครับ
อ๋อคุมกับฮิโรชิ
ใช่ครับพี่
ไหวนะ
ไหวครับพี่ไหวครับเรื่องปกติอยู่แล้วพี่
ยุบไหม
ไปอ่ะไม่ไม่อยู่ครับพี่ไม่อยู่ครับ
กู้ไม่กู้อะ
กูครับพี่อีกยี่ คือยี่สิบสี่ชีวิต ยี่ยี่สิบสี่ชีวิตรอผมอยู่ครับผมไม่ไปไหนหรอก
จริงเหรอ
จริงครับผมไม่เยอะหรอกครับผม จะโดนขนาดไหนผมก็เหมือนเดิมอะครับ
ไหวไหวน้องไหว ตั้งแต่ตั้งแต่เอาจริงนะเมืองที่มันกลับมามาเปิดน่ะ มันเพียงได้ขึ้นอาวุธไปกี่ชิ้นแล้วอะ
ขึ้นอาวุธหมายถึงว่าผมตัวมาเองเหรอพี่
ไม่น้องๆอ่ะที่พามา
ก็
นอกจากสวัสดิการอ่ะ
สวัสดิการก็ไม้ครับไม้ประมาณสามสี่อันครับพี่
ฮะงอกมามามาแค่นั้นเองเหรอ
ไม้ ใช่ครับพี่เพราะแบบบางทีแบบ ระดับผมเจอแต่คนตึงๆอะพี่ ผมว่าจะคือผมจะบอกอย่างนี้ว่าไอ้ไอ้ที่ผมแบบเพิ่งเริ่มกลับมาขึ้นได้นี่คือ
สวัสดีครับ
อืม
ผมเปลี่ยนเวลาจากสามทุ่มห้าทุ่มมาเป็นตอนเที่ยงกับสี่โมงครับพี่ ผมผมมาเล่นเวลานี้กัน แล้วก็ช่วงแบบ peak time นี้ผมก็ออกไปซ้อมกันครับพี่
อ๋อ
ตอนเที่ยงมันก็จะมีตอนเที่ยงระดับใหญ่แล้วก็บ่ายหนึ่งระดับห้า บ่ายสองระดับห้าแล้วก็สี่โมงระดับใหญ่ ก็เอาเวลาเนี่ยพี่แล้วช่วงสามทุ่มก็ไปซ้อมซ้อมยาวเลย
อืม ซ้อมไม่ไม่ไม่ต้องเยอะมากหรอกพี่ว่าแบบเอาเอาของให้มันอันนี้ก่อนอะ ของให้มันมีก่อนแล้วก็ ค่อยไปซ้อมก็ได้
อาทิตย์ละสองครั้งครับพี่ส่วนมาก
อุ้ยน้อยน้อยไป เห็นแต่แก๊งอื่นอะไปซ้อมกันกินนางมันซ้อมบ่อยนะมันมันหมึกอะมันมันก็รับคนแบบ เหมือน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 พี่อะ ซ้อมเป็นอะจนเป็นอะ
มันมันแบ่งได้สองประเภทพี่คือบางคนเขาแบบอาวุธตันไงพี่เขาแค่ซ้อมอย่างเดียว แต่ผมก็อาวุธไม่ค่อยมีผมก็ต้องซ้อมไปด้วยแล้วก็ดันอาวุธไปด้วยพี่ที่ซ้อมน้อยเพราะว่าคนคนในแก๊งยังมีอาวุธน้อยไงพี่
ของของพี่เนี่ยอย่างอ่ะยกตัวอย่างอย่างลุงเดย์น่ะอายุสามสิบกว่าแกชุบลำอะไรไม่เป็นอ่ะ แกก็ตอนนี้แกก็เป็น
โห
ให้แกจากเคยเป็นชุบลำไม่เป็นก็แกก็เป็นก็
ผมเห็นใจนะแบบ
เหลือแค่ทิกใหม่เออ
สมมติว่า ต้องมีคนมาเข้าแก๊งแล้วแบบอายุแบบ
แกก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง
สามสิบห้าสามสิบเจ็ดอะไรเงี้ยแล้วแบบออกมาฝึกผมก็เข้าใจนะอะไรเงี้ย
ต้องจี้ต้องจี้
แบบไม่ไม่ได้เท่า น้อง
ดูน้องลองดูลองลองเล่นพาเขาเล่นดูเขาจะได้ไม่งอม
ๆอาจจะใช้เวลาหน่อย ก็ต้องเข้าใจเขาอะ
สายสี่เหรอได้เล่นกับสายสี่เหรอ
ใช่พี่จะกระชับมิตรกันครับ
คนเรามีข้อดีข้อเสียเขาจะมีข้อดีที่แบบเวลาว่างเยอะอะไรเงี้ย
ก็ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ไหน
เล่นกันยี่สิบเอ็ด เล่นเอาเหรียญมาเมินพี่ ฝึกฝึกชาฝึกไปนะครับ
กระชับมิตรชัวร์นะไม่ใช่กระชากมิตรนะ
กระชับมิตรครับพี่ ไม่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 มีปัญหา
หล่อนะเดี๋ยวนี้ใช่ไหมครับ หล่อไหมครับเดี๋ยวนี้น้องเปียกหล่อไหมครับ
ยังไงครับพี่
ตอนครับน้องเปียกหล่อไหมครับเดี๋ยวนี้
ก็นิดนึงครับนิดนึง บ้างครับพี่
ซ้อม
ในใน ในสามแก๊งนี้ไหนตึงเนี่ยที่จะเล่นด้วยเนี่ยสายสี่ กับ กับใครนะ
ยี่สิบเอ็ด
อ่ะสองแก๊งนี้ไหนตึงกว่ากัน
สายสี่ครับสายสี่
เอายี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดจริงว่ะ
สายสี่
โอ้ยี่สิบเอ็ดอยู่แล้วพี่
แพ้โดน เป็นเจ้าของสีสูตรนะ
โอ้โห
ครบเดือนแล้วด้วย
เอาไงเนี่ยเปียก
ขอเป็นเจ้าของสีเทาได้ไหมครับ
ได้ครับพี่สีเทาได้ได้ครับพี่ได้เสมอ
เดี๋ยวเองไปใช้สีเหลือง
นะ เป็น จะไม่ดีนะพี่พี่ชัย ก็ต้องชวนกันหน่อยครับถ้างั้นอะ
ชนกันเลย
ชวนกับผมอะ
โอ้ย
โอเคได้เดี๋ยวบอกให้เขา
โปโลโปโลโทรมาพี่
อุ้ย
นี่เนี่ย
โปโลเพื่อนเอาเพื่อน
เจ้าของสีเทาโทรมาเลยนะ
มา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 แลนด์มาร์กดิเพื่อนแลนด์มาร์ก
อุ้ย
อยู่ตรงเนี่ยเพื่อนอยู่ตรงทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งอะ ตรงข้ามไหนอะ
ถ้าพี่ขอให้ไหมขอเป็นหัวหน้าสีเทา
ก็อยากเป็นผมให้ได้ครับพี่ แต่พี่ก็ต้องผมคือผมเป็นรองอยู่แล้วครับเป็นรองฮิโรชิอยู่เลยพี่ แม่สีจริงๆก็เป็นฮิ